ป.ป.ช.กุมคดีโจ๊กเบ็ดเสร็จ หวานเจี๊ยบใช้เวลาอีกยาว คำขอของบิ๊กเต่าพลตำรวจตรีจรูญเกียรติ ปานแก้ว รองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง ที่ทำหนังสือไปยังคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือป.ป.ช. ให้ส่งสำนวนบิ๊กโจ๊กพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ หักพาล รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติกับพวกรวม 5 คน ที่ถูกพนักงานสอบสวนกองบังคับการป้องกันปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบ กล่าวหากระทำผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 157 เป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ และมาตรา 149 เป็นเจ้าพนักงานเรียกรับทรัพย์สินไม่เป็นผล หลังที่ประชุมคณะกรรมการป.ป.ช.เมื่อวันจันทร์ที่ 4 มีนาคมที่มีพลตำรวจเอกวัชรพลประสานราชกิจประธานคณะกรรมการนั่งหัวโต๊ะมีมติรับเรื่องไว้พิจารณาและไต่สวนเอง 3 เหตุผลใหญ่ของคณะกรรมการป.ป.ช.ในวันดังกล่าวได้แก่ 1. คดีนี้ถูกผู้กล่าวหาคือบิ๊กโจ๊กดำรงตำแหน่งสูงกว่าเป็นผู้ร้องเรียน 2. เป็นคำกล่าวหาว่ากระทำการผิดร้ายแรงในวงกว้าง และ 3. มูลค่าที่มีการกล่าวหาเป็นมูลค่าที่สูงป.ป.ช.ยืนยันว่ามติดังกล่าวยึดบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญมาตรา 234 ในกรณีจำเป็นจะมอบหมายให้หน่วยงานของรัฐที่มีหน้าที่และอำนาจเกี่ยวข้องกับการป้องกันและปราบปรามการทุจริตดำเนินการแทนในเรื่องที่ไม่ใช่เป็นความผิดร้ายแรงหรือที่เป็นการกระทำผิดของเจ้าหน้าที่ของรัฐบาลบางระดับ นายนิวัฒน์ชัยเกษมมงคลเลขาธิการคณะกรรมการป.ป.ช.ยืนยันว่าการที่ป.ป.ช.รับเรื่องไว้พิจารณาและไต่สวนเองไม่ได้เป็นการดึงเรื่องหรือมีความสัมพันธ์อะไรส่วนตัวกับใครขณะที่พลตำรวจตรีจรูญเกียรติปฏิเสธที่จะแสดงความเห็นเกี่ยวกับเรื่องดังกล่าวโดยปล่อยให้เป็นไปตามกระบวนการตรวจสอบของทางคณะกรรมการป.ป.ช.อย่างไรก็ตามคดีนี้เป็นคดีที่หลายฝ่ายให้การจับตามองอย่างมากโดยให้น้ำหนักไปที่ความขัดแย้งภายในองค์กรตำรวจเองโดยเฉพาะเรื่องของแคนดิเดตผบ.ตร.คนใหม่ที่จะมารับไม้ต่อจากบิ๊กต่อพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุวิมลผบ.ตร.ที่จะเกษียณอายุราชการในปลายปีนี้โดยมีการตั้งข้อสังเกตว่าการที่บิ๊กโจ๊กต้องเผชิญมรสุมช่วงนี้น่าจะเป็นการปฏิบัติการสกัดเนื่องจากเป็นรองผบ.ตร.ที่มีความอาวุโสสูงสุดแต่ไม่ว่าเบื้องหน้าเบื้องหลังความขัดแย้งครั้งนี้จะมีมูลเหตุอะไรคงไม่สำคัญเท่ากับบิ๊กโจ๊กกระทำความผิดจริงหรือไม่ ผู้ตัดสินด่านแรกคือป.ป.ช.หลังจากรับเรื่องนี้ไว้พิจารณาเองโดยไม่ส่งสำนวนคืนให้ตำรวจในขณะเดียวกันยังดึงข้อกล่าวหาเพิ่มเติมที่เคยส่งไปยังกองบัญชาการตำรวจอาชญากรรมทางเทคโนโลยีซึ่งมีความเกี่ยวพันกันในเรื่องของบัญชีม้ากลับมาพิจารณาเองเพราะต้องทำไปพร้อมกันทั้งสองเรื่องกล่าวคือคดีนี้ของบิ๊กโจ๊กจะอยู่ในมือของป.ป.ช.ทั้งหมดโดยขณะนี้ป.ป.ช.กำลังรอพนักงานสอบสวนส่งข้อมูลมาให้ครบและเมื่อครบจะตั้งอนุกรรมการไต่สวนได้เลยไม่ต้องรอตรวจสอบเท็จจริงเพิ่มเติมแล้วเมื่อเป็นเช่นนี้ดีกรีความร้อนแรงของคดีที่ติดพันกันมาหลายวันบนหน้าสื่อระหว่างบิ๊กโจ๊กกับบิ๊กเต่าน่าจะซาลงไปได้ อย่างไรก็ดีในมุมของบิ๊กเต่าลึกๆคงไม่ค่อยแฮปปี้เท่าไหร่เพราะอยากจะทำสำนวนเองแต่ในขณะที่มุมของบิ๊กโจ๊กน่าจะพอใจแม้จะต้องตกเป็นผู้ถูกกล่าวหาในองค์กรตรวจสอบเบอร์หนึ่งของประเทศอย่างปปช.ก็ตามอย่างน้อยการที่อยู่ในมือปปช.ก็สามารถเบาใจได้ว่าคดีจะไม่รวดเร็วฉับไวจนเกินไปเนื่องจากกระบวนการไต่สวนของปปช.นั้นต้องใช้ระยะเวลาอีกนานพอสมควรขณะนี้รอข้อมูลเพื่อตั้งอนุกรรมการไต่สวนจากนั้นยังมีการแจ้งข้อกล่าวหาแก้ข้อกล่าวหาสรุปและลงมติว่าจะชี้มูลหรือไม่น้อยนักที่จะชี้มูลได้รวดเร็วยกเว้นคดีที่มีพยานหลักฐานมัดแน่นตั้งแต่ก่อนจะมาถึงมือปปช.ในขณะเดียวกันก็มีการตั้งข้อสังเกตกันว่าบิ๊กโจ๊กเองมีความสัมพันธ์ที่ดีกับบิ๊กในปปช.หรือแม้แต่ผู้มากบารมีที่ไม่ได้อยู่ในปปช.แต่ก็เป็นที่เกรงอกเกรงใจของผู้มีอำนาจในนั้นสำหรับบิ๊กโจ๊กแล้วที่ปปช.อย่างไรก็ดูปลอดภัยกว่าที่กองบังคับการป้องกันปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบเหมือนที่ก่อนหน้านี้บิ๊กโจ๊กตอบโต้บิ๊กเต่าที่จะไปขอสำนวนกลับจากปปช.ว่าใหญ่โตมาจากไหนถึงไปกดดันปปช.ไปแถลงข่าวกดดันปปช.เขาได้อย่างไรคุณเป็นใครระบบไต่สวนปปช.เขามีความน่าเชื่อถือมากกว่าหรือไม่มากกว่าระบบกล่าวหาตำรวจคุณใหญ่โตมายังไงไปกดดันปปช.แล้วพูดได้อย่างไรส่งมาให้ตำรวจตำรวจทำเร็วกว่าพูดอย่างนี้ไปดูถูกการทำงานของปปช.หรือเปล่าซึ่งโดยทั่วไปแล้วตำรวจน่าต้องไว้ใจตำรวจด้วยกันมากกว่าแต่ครั้งนี้บิ๊กโจ๊กกลับมั่นใจปปช.มากกว่าพูดง่ายๆคือดูมีทางรอดมากกว่าเมื่อดูจากปัจจัยต่างๆในปปช.หรืออย่างน้อยคดีนี้คงกินระยะเวลาไปอีกนานขณะที่กรรมการปปช.ชุดปัจจุบันขณะนี้เหลืออยู่5คนอีก4คนอยู่ระหว่างสรรหาโดยจำนวนนี้มี2รายชื่อคือพลตำรวจเอกวัชรพลประสานราชกิจและนางสาวสุภาปิยจิตติที่จะหมดวาระดำรงตำแหน่งในปีนี้ซึ่งดูแล้วคงไม่น่าจะจบง่ายๆในปีนี้และไม่รู้ว่ากรรมการปปช.ชุดใหม่ที่จะค่อยๆทยอยเติมเข้ามาให้ครบ9คนจะยังทำให้อุ่นใจได้อยู่หรือไม่